คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผม มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา 5 โมงตรงเลยนะครับผมก็เราจะมาลอง test ยูทกันนะครับผมมาก็ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังหวยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ยินดีกับผู้ที่โชคดีถูกรางวัลหวยรัฐบาลไทยแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ <laughs> คนที่เฉียดนะครับ อันนี้แอดเองก็จริงๆ ถ้าซื้อโดนเต็มๆ3ตัวนะครับ 907 นะครับ เพราะว่ามี FC ให้ 970 มานะครับ เพราะว่าแอดฝันถึงรอยพระพุทธบาทนะครับ วันนี้ช่วงบ่าย2โมงกว่านะครับ ตื่นมา โอ้โห เสียดายมากๆบอกเลยจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เกมนี้ Fortune Rabbit นั่นเองนะ bet อุ้ย เอาไป10นะครับผม มาดูว่าหลังหวยออกเนี้ยจะขยันโยนอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นยังไงมาดูกันเนาะโอ้ยก้อนทองเกือบไปแล้ว ก้อนทองนี้ใช่แพงสุดไหมเอ่ย ใช่นะครับ แล้วตัว Y จะแพงสุด แล้วก็ส่วนตัวรองลงมาจะเป็นก้อนทอง แต่ตัว Y เต็มหน้าไม่ค่อยจะได้หรอกทุกคน มันไม่น่าจะได้นะครับ โอ้โห ไม่กระดิกเลยนะ กระตุกไป กระตุกไปที โอ้โห แป๊บเดียว200แล้วว่ะ เฮ้ย ทุกคน ไวมากเลย โอ้ ดอกนี้ได้คืนมา 120 ครับ ไปต่อครับ ต้องเปิดโทโบไหมอ่ะ เกมเนี้ย เปิดโทโบก็ได้อยู่เหมือนกัน อ่ะ โทโบแล้วกัน ไปครับ โยนไหมอ่ะ ดอกนี้ วืด โอ้โห หลอกเฉยเลยอ่ะ โอ้ ดูดซะนานเลยนะ น่าจะเล่นยากแน่เลยนะวันนี้หลังหวยออกของเรานะครับ แอดมีกิจกรรมมาให้ร่วมเล่นกันแล้วด้วยนะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมบอกเลยว่ารอบนี้ใครได้ไปแบบจุกๆนะครับผมครึ่งพันนะครับรางวัลละครึ่งพัน นะครับ1ใบม่วงนะครับผมรางวัลรอบนี้นะครับ ก็หากว่าใครที่อยากจะร่วมนะครับไปติดตามได้ทางเพจ Facebook Tomorrow นะครับผมชื่อช่องตามชื่อช่องเลยทุกคนเอ้าดอกนี้ได้อยู่ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีนึงว่าเข้ามาแล้วจะเกลือแค่ไหนนะครับผมเพราะว่ามันจะต้อง5ตัวขึ้นไปเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ได้5บาท10บาทนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย ปึ๊บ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  ไม่มีหลักร้อยเลยทุกคนตอนนี้เอ้ยมีมาแล้ว แหมบ่นไม่ได้นะครับจัดให้เลยนะครับผมกระต่ายลูกรักขอสักทีสิ ขอแบบหนักๆสักทีสิ มาไหมเอ่ย โอ้ได้ตัว300ทุกคนสวยอยู่ ได้ทุนคืนนะครับ โอ้โห ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้า5หรอกจริงอุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรม่วงๆ โอเคก็ยังดีนะครับเนี่ย super mega ไปที่640นะครับ ก็ทุนคืนมาได้กำไรอีก100กว่าด้วยนะครับผม โยนติดๆเลยไป เสียดายก้อนทองเมื่อกี้ป่ะน่ามามากเลยนะครับ เนี่ยที่ได้มาแป๊บเดียวก็หมดคืนไปอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โห เข้าเนื้ออีกแล้วทุกคน เท่าไหร่อะดอกเนี้ย100ครับโอ้โห กลับมาเท่าทุน เกือบ30ครับดอกนี้ เหลือ800แล้วนะ แอดว่าแอดเพิ่ม bet ไปสักเป็น bet 20แล้วกันเนาะ ไปครับผมจะโยน bet 20บ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ เอามาถึงก็ยังไงยังไงโอ้โห หลอกดาวนะครับอย่างนี้ไปต่อ รอบนี้ยังไง ยังไงยังไม่ได้อยู่ดีนะครับผม แหม ก็ไม่ใช่เล่นกันง่ายเลยนะครับ ตอนนี้กลับล่วงลงมาเหลือ500เหมือนเดิมแล้วครับผม เบ็ด20แล้วด้วยนะ กดยับเลยแอดตอนนี้ ได้คืนมาอีก280ครับ โอ้โห ก้อนทอง โยนไม่เอ่ยดอกนี้ขอทีเถอะ เฮ้ย นิดเดียวแค่คิดว่าดูดติดแล้วนะ โยนยากโยนเย็นอย่างนี้แสดงว่าต้องปิดโทโบ อาจจะโยนนะครับทุกคนถ้าปิดโทโบถ้ามาแบบนี้ อันนี้ที่แอดสังเกตที่แอดเคยเล่นมานะครับ เดี๋ยวดูนะ มีไหม ปึ๊บ เดี๋ยวสักพักต้องโยนแล้วเข้าแน่ๆ <laughs> มโนเก่งแอดอะ <laughs> ไม่ก็ที่ผ่านมาแอดเคยทำอย่างนั้นนะ เนี่ย แต่ตอนนี้คือกระต่ายนิ่งมากนะครับ โอ้ เรียบร้อยวะทุกคน เหลืออยู่100สุดท้ายครับ 40ครับผม ไม่รอดจริงๆครับทุกคนขอบายนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะ เบ็ด10 เอ้า แป๊บหนึ่งนะ กลับมาเป็น120เฉย ไปต่ออีก นั้นเอาเบ็ด10ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโทโบไปสัก10รอบ โอเค ลองเผื่อมือแอดมันปั่นไม่ขึ้นนะฮะ เผื่อจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับผม 60 50 สุดท้าย 40 ครับ เอ้ย 50 โยนไหมเอ่ย โอ้ยทุกคนโยนว่าทุกคนมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่ามาดูกันนะครับ มากสุดที่ 5,000 ครับผม โอ้โห แต่5 บาทนี่ตกบ่อยมากเลยบอกเลย โห เสียดายรอบนี้ 100 200 300 มา ฟรีทั้งนั้นเลย จะให้เข้ามาทำเพื่ออะไรเนี่ยแบบเนี้ย ดูดิ โอ้โห เกินไปนะครับเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย โอ้ได้ดอกสุดท้ายแค่นี้ โอเค175ครับโคตรจะดิ้นรนเลยครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวต่ออีก10รอบ อ่ะดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคดอกนี้80ครับ หมดอีกแล้วเหรอโอ้โห ไม่น่ารอดนะครับทุกคนก็สุดๆแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ อ่ะ ยังไงดอกนี้ไม่น่าเข้านะครับหลอกกันอีกแล้วครับผมมันไม่เข้ากันง่ายๆโอเคปั่นไปต่อ60สุดท้าย50ครับ จัดไปครับผมยังไม่หมดนะครับทุกคน260ครับยังมีแรงไปต่ออีกหน่อยไปครับผม <laughs> โคตรยื้อเลย กลับมาปั่นเป็นโทโบดีกว่าวะ ไป โทโบออโต้ดีกว่าเนาะทุกคน10รอบไปก่อนครับ เฮ้ย โอเค115ครับ ไปต่อ วันนี้ไม่มีดอกหนักๆมาเลยนะทุกคน แอดว่าไม่น่ารอดนะครับโอ้โหดูเต็มหน้า ตัวถูกๆทั้งนั้นเลย เอาว่าไง60สุดท้ายมาหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหเสียดาย ดูดไม่ขึ้นนะครับ พอแล้วทุกคนพอเลยแอดรู้แล้วเกมนี้หลังหวยออก ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะครับผมไปครับ เหลือ bet 8ให้มัน slow life ไปก่อนนะก่อน มา ไปครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็กิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับใครที่ยังพลาดกิจกรรมรอบนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมวันนี้วันแรกนะครับ มีเวลาระยะเวลานะครับถึงวันที่5เดือนเมษายนนะครับผมก็ไปดูเอาเลยแล้วกันนะครับทุกคนอยู่ในเพจ 2morrow นะครับชื่อตามชื่อช่องเลยพิมพ์ขึ้นไปใน Facebook ก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนบายครับ